รู้ไว้ใช่ว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องแรกของโลก 13 มีนาคม ปี 1984 เป็นวันที่ โมโตโรล่า DynaTAC 8000 วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ มันมีราคาเปิดตัว 3,995 ดอลลาร์ หรือกว่า 100,000 บาทในขณะนั้น นั่นคือราคาครึ่งหนึ่งของค่าครองชีพเฉลี่ยชาวอเมริกันทั้งเดือน DynaTAC 8000 ประดิษฐ์ขึ้นโดยมาร์ติน คูเปอร์ วิศวกรของโมโตโรล่าซึ่งก็ได้โทรไปขิงความสำเร็จกับโจ แอนเกล วิศวกรบริษัท AT&T คู่แข่งในทันที ด้วยรูปร่างที่เป็นแท่งสี่เหลี่ยมทรงสูง มันจึงได้ชื่อเล่นว่า The Brick และชื่อเล่นในไทยคือกระติกน้ำหรือกระดูกหมา ด้วยราคาที่สูง มันจึงเป็นเหมือนเครื่องบ่งบอกฐานะมากกว่าอุปกรณ์สื่อสาร มันมาพร้อมจอ LED และสามารถบันทึกเลขหมายได้ 30 รายการ ชาร์จไฟ 10 ชั่วโมง คุยได้ 1 ชั่วโมง น้ำหนักตัวเครื่อง 1.1 กิโลกรัม